โอ้ พี่น้อง มาลัดปลามื้อนี้พี่น้อง มันบืนบืนมา ปลาเข็งพี่น้อง เบิ่งมันบืนบืน โอ้ย เบิ่ง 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 โอ้ย หลายแฮง นี่ เดี๋ยวมันสิไปไสบ่วะ เดี๋ยวพาย่างมาเบิ่ง พี่ ตัวหนึ่ง พู้นตัวหนึ่ง โอ้ย หลายแท้วะ พี่ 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 โอ้ย หลายแฮง พี่ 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 พู้นตัวหนึ่ง โอ้ พี่ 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 เบิ่ง เบิ่ง โอ้ ตัวนี้เต็มเลย โอ้ย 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 พู้นมันขึ้นไปพู้น เห็นแต่เทิง โอ้ย หลายตัวเลยพี่น้อง หลายตัว โอ้ เต็มเลยอยู่นี่ โอ้ เต็มหลุมเลย เต็มหลุมเลยหม่องนี้ หลายอีหลีวะ พู้น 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 มันเทิง บ่ทันได้ย่างเบิ่ง โอ้ย หลาย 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 พู้นตัวหนึ่ง เบิ่งมันลงไป เบิ่งมันลงไป โอ้โห มันไปพู้น พี่น้อง มันลงไป หลายแฮง พี่ เดี๋ยวจับปลาก่อนเด้อบัดนี้